Shusui จาก Kawakami ครับตัวนี้ฮะ ขนาดปัจจุบัน 45 cm นะฮะ ปลาตัวนี้มีอัตราการโตเรื่อยๆนะฮะ นำขึ้นมาทำคลิปทุกครั้งก็จะมีการขยับไซส์ครั้งละ 5 เซน 6 เซน อาจจะโตแบบไม่พุ่งปี๊ดทีเดียวนะฮะแต่โตขยับอย่างต่อเนื่องนะฮะ เป็น Kawakami ที่น่ารักอีกตัวกระดูกหลังนี่เรียงตั้งแต่ไหล่นะฮะตั้งแต่ ตรงนี่เลยนะฮะโหนกหลังเนี่ย ไปสุดถึงข้อหางเลยนะฮะ แล้วหน้าแกใสกริบเลยนะฮะดูผิวของแกนะฮะ เห็นไหมฮะ กระโหลกใสทีเดียวนะฮะขาวผิวดีครับ ลวดลายก็น่ารักนะฮะมีซิกแซกไปมาทั้งซ้ายและขวานะครับ มีทั้งจังหวะที่เว้นช่องว่างเปิดพื้นที่สีฟ้านะฮะ ระหว่าง เส้นของแดงเนี่ย ลวดลายของแดงนะฮะกับกระดูกหลังนะฮะ ถือว่าเป็น Shusui ที่มีกระดูกหลังเรียงตัวสวยงามอีกตัวหนึ่งนะฮะแล้วผิวพรรณดี นะฮะ ที่สำคัญเนี่ยมีคุชิเบนิก้อนเบ้อเริ่มเลยฮะตรงด้านหน้าน่ารักฮะ ดูนะความอยากไปอยากมาของแดงนะฮะ เป็น Kawakami ที่มีผิวพรรณดีอีกตัวนะฮะแล้วก็ กระดูกหลังสวยงามเรียงตัว คลิปก่อนนู้นเนี่ยอยู่ที่40 เซนได้นะ คลิปนี้ขยับขึ้นมาอีก 5 เซนนะ 45 นิดๆนะ สุขภาพดีมากครับปลาตัวนี้ ว่ายในบ่อนี่สวยทีเดียวนะ ขอบคุณครับ